นี่คือการ อะไรนะ แยกต้นอะโวคาโด แยกเพาะ แยกเพาะ เอาไปเพาะใส่ถุงชำ อุปกรณ์ก็ไม่ครบ แม่อยู่แถวๆนี้หรือเปล่า จะแยกต้นอะโวคาโดแม่
ทำอะไรอะ
ได้มาแล้ว
แยกทำอะไร
อะโวคาโดครับ
เพราะว่า
อื
ไม่ด้วย เอาเดี๋ยว
เอ้า ต้องให้เม็ดมันโผล่ออกมาด้วยเหรอ
อืม
เม็ดมัน นี่คือความสูงของต้นมันสูงมาก
กินเลยลูกค้าไปเข้า
อันน่ะยาคูนั่นน่ะสองขวดนั้นน่ะ จะเอาไว้รดนะ รดต้นไม้นี่แหละ อีกต้นหนึ่ง เราจะแยกทั้งหมด3ต้นนะคะ 3ต้นก่อน ใส่มะพร้าว กากมะพร้าวลงไป ปลาก็ว่ายน้ำ เปลือกไข่ไหม เปลือกไข่ไหมคะ
ไม่หิว
นี่ต้นนี้สูงมาก เด็กๆก็เล่น มันอยู่หน้าบ้าน
ต้องบอกว่าเด็กเล็ก ถ้าเด็กโตอยู่ในบ้าน
เด็กโตเมฆเหรอ
อืม
ขุดมันขึ้นมานะคะ ถ้าตายนะน่าดู
เอ้า เขียวเขียวไม่น่าดูเนี่ย ให้มันโตน่าดูกว่านะ
ถ้าตายน่าดูแน่ก็จะเพาะเป็นนะ นี่เป็นการเพาะอะโวคาโดแล้วมันงอกครั้งแรกในชีวิต ยุงเริ่มมาแล้วเนี่ย เจอรากมันไหม สัมผัสรากมันไหม รากมันน่ะ ไหนขอดูรากมันหน่อยมีปะ ไหนขอดูรากมัน โอ้ ไม่เคยเห็น นี่ ต้นสูงมาก ประมาณสัก60 เซนนะคะ วัดให้ดูโถ แม่ครับ ปิดประตูบ้านให้หน่อยลูกแม่
50
50ก็50อ่ะ หรือ55 กินอะไรอีกแล้วเมฆ ในขวดไงในขวดอะในขวด เดี๋ยวถ่ายเมฆให้ดูเลย เมฆอยู่ตรงนั้นน่ะ ครับ ต้นที่สอง ให้ดูต้นนี้ ต้นนี้กำลังเพิ่งงอกมานิดนึง อันนี้ต้นนี้กับต้นนี้คือพันธุ์เดียวกันนะคะ คือพันธุ์ลูกเล็ก อันนี้คือพันธุ์ลูกใหญ่ สงสัยจะเป็นพันธุ์ไทย อันนี้คือผักชีที่ซื้อมากินแล้วก็ มันก็งอกขึ้นมาค่ะ นี่คือใช้คนชำต้นไม้มืออาชีพมาเลยนะ
อัตรา การรอด 3%
โถ อย่าให้เมฆมาต่อมุกตบมุกให้เลย นี่นะคะ การงอกของอะโวคาโดคือมันจะ แทงออกมา กลางเมล็ดนะคะ <coughs> เมล็ดจะแยกออกไป ดูต้นนั้นน่ะ เม็ดนั้นน่ะ มันกำลังจะงอกขึ้นมา โอเค ต้นที่สองผ่าน <coughs> ไปนะคะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว